สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ มื้อนี้ก็ได้นำแนวทางหวยฮานอยครับ ประจำวันที่ 10 มีนาคม 2565 มาให้พี่ให้น้องให้ FC ได้เป็นแนวทางกันอีกมื้อหนึ่งครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับเป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนามบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ ช่องของแอดอีสานร้อยแปดพันเก้ามีเฉพาะใน YouTube เท่านั้นเด้อครับเฮ็ดเฉพาะช่อง YouTube ครับ ถ้าเจอในช่องทางอื่นคือเป็นการคัดลอกโดยบ่ได้รับอนุญาตครับ ครับมื้อวานนี้ให้วิ่งรูด7ระวังวิ่งรูด7กับ8ครับตัวเดียว8ระวัง6ครับ มาเบิดครับ มา87ครับพิเศษ6กับมาปกติครับ VIP นะครับ ครับมาตามต่อมื้อนี้ครับมื้อนี้เด่น5 6 4 7 1ครับ วิ่งรูด5กับ6ครับ เลขชุดเลขวินก็5 6 4 7 1ครับถ้า2ตัวก็5 6ถ้าตัวเดียวก็เป็น5ครับ ถ้าเบิ้ลก็ระวัง5 5ครับเบิ้ลระวัง5 5ครับ ถ้าเป็นครับชุด2ตัวเจาะครับมี51 54 56 57 61 64 67 68ครับ ครับ3ตัวครับแนวทาง3ตัว5 6 4 6 4 7 7 4 1 5 4 7 5 6 7ครับระวังครับตัวระวังหรือตัวรองครับ8ครับวิ่งรูดตัวรองครับ8ครับ8 3 8 9ครับฝาก58อีกตัวหนึ่งครับระวัง58กับ56ครับมื้อนี้ครับก็มีเข้ามีหลุดนะครับเบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณใช้เปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆหรือว่ามีเลขมักอยู่ในใจค่อยตามครับถ้าบ่มักถ้าบ่ชอบก็กดเลื่อนผ่านไปได้เลยครับถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมเด้อครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปครับขอบคุณสำหรับที่ผู้ชมที่เบิ่งแล้วบ่กดข้ามโฆษณาครับขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆเด้อครับสวัสดีครับ